เผยภาพความงดงามอลังการตามโบราณราชประเพณีออกมาให้ชาวโลกได้ร่วมชื่นชมยินดีกันแล้วสำหรับงานพระราชพิธีเสกสมรสตามหลักศาสนาอิสลามของเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไนพระชันษา สามสิบสอง ปี กับพระคู่มั่นยางมูเลียอานิชารอสนาหรืออานิชาอิซาคาเลบิกวัย ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งพระราชพิธีเสกสมรสงานใหญ่แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทั่วโลกต่างตั้งตารอคอยและทางการบรูไนก็เตรียมจัดฉลองกันยิงยาว สิบ วัน สิบ คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ณ มัสยิดทองคำในกรุงบันดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงของบรูไน ซึ่งภาพพระราชพิธีอันงดงามนี้ได้เผยแพร่ผ่านทางบัญชี ไอ จี ของเจ้าชายอับดุลมาทีนเอง รวมถึงจากบัญชี ไอ จี ของเจอร์มันลาคิน ช่างภาพชื่อดังผู้ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์หรูและดาราเซเลบระดับโลกให้รับหน้าที่บันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญมามากมาย โดยที่พระราชพิธีนี้มีคนไทยได้รับเชิญเข้าร่วมงานจำนวนไม่มาก แต่ก็ถือเป็นบุคคลใกล้ชิดของคู่บ่าวสาว ไม่ว่าจะเป็นบอสมีนชยนันท์ นักธุรกิจหนุ่มทายาทตระกูลดังที่ร่ำรวยระดับหมื่นล้าน เนื่องจากเป็นพระสหายของเจ้าชายอับดุลมาทีน มาตั้งแต่สมัยร่ำเรียนที่ University College London ประเทศอังกฤษนอกจากนี้ยังมีภาพของไฮโซเจนทิราอัฐสกุลชัย ทายาทรุ่นที่สามของผู้ผลิตนมเปรี้ยวบีทาเก้น พร้อมด้วยสามีคือแดเนียลดีนอิซาคาเลบิก ปรากฏตัวเข้าร่วมพระราชพิธีเสกสมรสในฐานะพระญาติ เนื่องจากสามีนักธุรกิจของไฮโซเจนทิรานั้นเป็นพี่ชายของอานิชาอิซาคาเลบิก เจ้าสาวของงานนี้นั่นเองโดยถัดจากพระราชพิธีเสกสมรสแบบอิสลามในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมแล้ว ในวันที่ สิบสี่ มกราคมจะมีงานเลี้ยงฉลองพระราชพิธีเสกสมรสและต่อด้วยขบวนพาเหรดรอบกรุงบันดาเสรีเบกาวันในวันที่ สิบห้า มกราคม ก่อนจะมีพิธีปิดท้ายการเฉลิมฉลองพระราชพิธีเสกสมรสกันในวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ โดยสำหรับเจ้าชายอับดุลมาทีนเป็นพระราชบุตรลำดับที่สิบของสุลต่านฮัจยีฮัสซานันโบเกีย สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไน ทรงประสูติแต่อดีตพระมเหสี โดยเจ้าชายอับดุลมาทีนถือเป็นเชื้อพระวงศ์พระองค์แรกที่รับพระยศทางทหารหลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สในอังกฤษ ก่อนศึกษาต่อระดับปริญญาตรีด้านการเมืองระหว่างประเทศณ King's College และปริญญาโทสาขาวิชาการระหว่างประเทศที่ ยู ซี แอล หรือ University College London ด้วยความครบเครื่องทางด้านรูปลักษณ์และการศึกษาทำให้เจ้าชายอับดุลมาทีนขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในเจ้าชายราชวงศ์โลกที่ฮอตที่สุดในปัจจุบัน แต่ขณะเดียวกัน พระองค์ทรงโปรดใช้ชีวิตเรียบง่ายเยี่ยงสามัญชน จะทรงฉลองพระองค์เป็นทางการเมื่อออกงานเท่านั้น นอกจากนี้ทรงโปรดอาหารไทยรสจัดโดยเฉพาะเมนูลาบ และทรงโปรดดนตรีป๊อปรวมถึงทรงเล่นกีตาร์และตีกลองได้ด้วย สำหรับเจ้าสาวแสนสวยของพระองค์นั้นเธอเป็นสาวลูกเสี้ยวโครเอเชียที่รู้จักมักคุ้นกับเจ้าชายอับดุลมาทีนมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ นอกจากนี้เธอยังเป็นหลานสาวของที่ปรึกษาองค์สุลต่านบรูไน พระราชบิดาของเจ้าชายอับดุลมาทีนด้วย โดยอนิชาอิซาคาเลบิกจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบาธปัจจุบันเธอทำธุรกิจท่องเที่ยวและมีแบรนด์แฟชั่นของตัวเอง ขณะที่เจ้าชายอับดุลมาทีนเองในระยะหลังทรงมีบทบาทโดดเด่นมากขึ้นในด้านการทูตระหว่างประเทศหลังได้ทรงติดตามพระราชบิดาเข้าร่วมงานระดับนานาชาติมาหลายเวที